ครับสวัสดีที่ทั่วประเทศและต่างประเทศกันผู้ขาเนาะนะ สวัสดีปีใหม่ปี2564กันแล้วกัน ผู้ขา ถ้าพี่น้อง <coughs> มาหลายหมองหลายบอน <coughs> กับร้านน้องแนมการค้ากันผู้ขาเนาะ ครับพี่น้องค่ะ เนาะ อันโดนก็แวะมาเทียนึง นะครับ กับร้าน น้องแนมการค้าเนาะ ครับเลยแยกไทยพาณิชย์ มาทางบ้านหนองมังกันผู้ค้า แยกไทยพาณิชย์มาบ้านทางบ้านหนองมังหนองหัวลิงนะครับฝั่งซ้ายมือประมาณ 200-300 เมตรผู้ค้าตั้งอยู่เห็นมาเห็นง่ายกันแล้วกันเนาะ ครับในร้าน โดนที่มาเทนึงพี่น้องเป็นมี แนวหลายอย่างผู้ขานแนว ตากปลาแนว ตากแดดน้องมี10อย่างดีผู้ขานครับ ครับ กันมาแรงวันตากปลาแดดเดียวสองแดดสามแดดก็ตามยาผู้ขา มันมี นะครับเป็นของเบ็ดเตล็ด มีขายเกือบ ทุกอย่างนะครับมีหอดเสื้อผ้าเพิ่นว่าพี่น้องนี่อุ้ยครับ กางเกงวอร์ม นะครับ กางเกงวอร์มนะครับมีหลายสีให้เลือกกันแล้วกัน ก็เลยเป็นของผู้ใหญ่ของเด็กน้อยของลูกของหลานนะครับมีเมิดผู้กา นะครับ กางเกงวอร์ม ของเด็กน้อยของลูกของหลานของผู้ใหญ่ นะครับมา ขออนุญาตใช้รองเท้าเข้ามาเด้อผู้ขา นะครับข้ออยู่ดอก นะพี่น้องมีของเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับพลาสติกต่างๆนะเป็น ถ้วยเป็นซ้ำเป็นกะละมังเป็นคูเป็นกระป๋องกระแป๋งมีหมดผู้ขามีหอดแนวใส่กับขวหัวหอมมีหมด แล้วก็มีหอดฟอยผู้ขาไม่กวดแล้วก็กระปุก ครับใส่ห่อเข่าใส่หยังก็ได้หมดผู้ขาใส่เงินก็ได้ครับนี่ ครับใส่ทองก็ได้นะครับว่าเป็นหยังใส่ได้หมด ใส่พริกปลาแดกปลาร้านะครับมีหอดแนว
ไม่ทุกคนมันไม่เสียว่าไป20 บาท
นี่ครับผู้ขานี่นะครับแนว แปลว่าแนว ตักบ่ตัก
นี่ไหม โอ้20 บาท
นะครับซ่อนลูกน้ำยุงลาย
เดี๋ยวว่านี่บอก สั่นแท้
ผู้ขามีถาด มีพี่น้องถาดใส่ตำบักฮุง ใส่ก้อยปลาก็ได้ <laughs> แต่เมื่อผู้ขามีเจ้าน้ำ ของเบตเตอร์เลสร้านน้องแนมการค้ากันละกันผู้ขา มาหอดแยกไทยพาณิชย์นะครับสุวรรณภูมิมีหม่องเดียวผู้ขาตรงมาทางด้านทิศตะวันออกไปบ้านน้องมังไปบ้านน้องก้อน้องเม็กน้องไม้เป็นเงินบุลูกขาเนาะเห็นไงฟังซ้ายมือเห็นไปเถอะเรืออยู่ แล้วก็เพิ่นขายของบ่แพงดอกผู้ขา อันแพงผมบ่แวเด้บอกซื่อๆเลย นะครับเพิ่นมีเมิดคนเนี้ยก็ ไม่ นะครับหมอถูพื้นนี่ หลายอย่างผู้ขาพี่แนวใส่เสื้อผ้าแนวสั้นใส่ถ้วยใส่ชามเก้าอี้รับน้ำหนักได้150 โล200 กิโลพี่ผู้ขานี่นะครับสำหรับคนผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีน้ำหนักหลายผู้ขา มีมัดมุงก็มีผู้ขามุงก็มีนะครับ ผ้าห่มมีหลายยี่ห้อกันละกันผู้ขาเนาะเนี่ยว่าผ้าห่ม ครับมี ผ้าห่มหลายยี่ห้อเนาะเอาครับบ่ขออนุญาตเอ้ยชื่อยี่ห้อซะผู้ขานี่นะครับที่เห็นกันละกันเด้อผู้ขานี่มีหมด ตัวนี้ของมาล็อกจอกแก๊กมีหมด นะครับ มี ควรแนวนะครับมันนี่มันยังเนาะผู้ขานี่เนาะอ่ะมาโอ้ก็ปีนี้ครับ กาวดักหนูผู้ขานี่เมิดผู้ขาเนาะเอานี่ครับ เกี่ยวกับเครื่องสุขภัณฑ์ของน้ำก็มีผู้ขาเป็น ฝักบัวเป็นพานเนาะนี่พานสำหรับไป ใส่ นะครับดอกไม้ไปทำ กิจกรรมต่างๆนะครับพี่น้องไหว้ครูหรือว่า เกี่ยวกับพานเนาะใส่ผ้าใส่สิ่งที่สวยงามกันละกันผู้ขานี่ มีเมิดมีหมอครับหมอน้อยหมอใหญ่ นะครับมีเบิดพี่น้องพี่นะครับมีหลายอันหลายแนวหลายอย่างกันละกันว่าจะเป็น หลอดไฟว่าจะเป็นเครื่อง นะครับมือช่างก็ยังมีผู้ขา นี่คือ ร้านน้องแนมการค้าผู้ขาเนาะ อยู่บ้านสนามผู้ขาบ้านสนามก็แล้วกัน นะครับ อาจจะหอยบ้านน้องมังก็แล้วกันผู้ขามี ตะกอตะไคร้มี นะครับมีหมอนมี ถ้วยซ้ำก็มีผู้ขานี่ถ้วยซ้ำนี่ นะครับ เขียนไว้น่าจะเป็นใบละ20 บาทเนาะผู้ขาบ่แพงหรอกนะครับ โอ้นี่ครับนี่ ครับนี่ซ้ำนี่ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ อิหยังก็ได้ผู้ขา เดี๋ยวยายเอาอันนี้น้ำจานนี่เอา ไม่จิบท่าน
โอ้ยนั่นเล็กย่างนั่นเดี๋ยวกี้เขาเราพ่อเล็กย่าง
โอ้ครับครับนี่พี่น้องนี่ครับไม่จิบท่านเนาะพี่น้องเล็กย่างก็มีเอาอันนี้หนึ่งกันละกัน นะครับ เอาเล็กย่าง ครับถ้วย จอกหลอกแจกเลยผู้ขาใส่น้ำพริกใส่ป่นเนี่ยหน่อยเฮ็ดโอ้จอกเข้มๆก็ได้ผู้ขานี่นะครับ เฮ็ดเข้มๆจักหน่อยกินบ่หมดถ้วยเดียวนี่เนาะนี่ถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ นะครับราคาบ่แพงเป็น นะครับ
เอา
<coughs> เอาหน่อย <coughs> เอาหน่อยก็ได้
ไปกี้เขา
<coughs> ครับมีแนว นะครับ ครับแนวกองปลาแดกปลาลากองต่างๆในเมื่อพี่น้อง <coughs> ครับกอง นะ กองกะทิต่างๆได้เมื่อกองน้ำปลาแดกกองแนวอื่นก็ได้พี่น้องอายุให้เอามาปั่นใส่ก็ได้ <laughs> นะครับนี่ ครับพี่น้อง <coughs> ผมเมื่อแล้วเพิ่นมีเนี่ยครับแนวตีไข่บ่ผู้ค้านี่มีพี่มีคนเนี่ยมีหอยปืนมีน้องปืนครับปืนยิงแก๊สนะครับบ่เป็นปืนยิงคนต่มๆพี่น้องนี่ครับ หนังกะติกกะมี นะครับมีหลายแนวหลายอย่างแต่พอแต่พี่มีมือเกี่ยวกับเครื่องครัวผู้ค้านะมีหอยแนวรัด ของใส่หน้ารถจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่เนาะ ครับนี่คือ ครับร้านน้องแนมการค้า ครับมันกำลังปรับปรุงกำลังพัฒนา ให้ดีกว่าเก่านะครับของดีขึ้นราคาเพิ่นลดลงเพิ่นว่า นะครับเพิ่น ของนี่เอาแต่แนวดีๆมาขายแต่ราคาเพิ่นพยายามลดลงพี่น้อง พอกูเมื่อยร้านค้าหลายก็ต้องเอาใจลูกค้าเนี่ยเอากับได้หน่อยๆเอาได้โดนๆก็ได้ดอกเพิ่นว่านะพี่น้อง แนวนะครับแนวช็อตยุ่งแนวช็อตต่างๆพี่น้องนี่มาครับครับ เพิ่นมีเกือบทุกแนวเกือบทุกอย่างกันละกันไม่ฮอด แนวใส่อย่างน้อยครับนี่ นี่พี่น้องแนวใส่ข้อ ปอกข้อเนาะปอกข้อ น้องหมาก็มีพี่น้องนะครับ <coughs> มันมีหลายแนวหลายอย่างกันละกันนะครับมีไหม นะครับ เกี่ยวกับ นะครับของใส่ในครัวเรือนน้ำผู้ขาเนาะของใช้ในครัวเรือนกันละกันมี แบบคุณเนี่ยมีหอดขวดใส่ นะครับเจลล้างมือบ่ผู้ขานี่ครับมีนะครับเป็นมี ร้านน้องแนมการค้านะครับตั้งอยู่ บ้านสนามพี่น้องมาหอดแยกไทยพาณิชย์สุวรรณภูมิกับตรงมาทางตะวันออกบ้าน จะไปบ้านหนองมังผู้ขาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับประมาณไม่เกิน เพราะว่าอยู่ประมาณ300 เมตรพี่น้องจากแยกไทยพาณิชย์มากก็แล้วกันเนาะอยู่นี่ ของเรียนลูกเรียนหลานไม่ว่าจะเป็นแบบนะครับ <coughs> หัดอ่านกอไก่กอกาก็แล้วกันผู้ขาเพิ่นมี นะครับถุงเท่า พี่น้องบ่แพงผู้ขาบ่แพงนะครับมี เอา มีคนเนี้ยมี นะครับสรุปแล้วมีเกือบทุกอย่างนะครับทุกอย่างนะครับ จุดเด่นก็คือ นะครับอยู่ติดถนนรถจอดง่ายนะครับ มาจากขั้นกับจอดได้ผู้ขาจอดง่ายหาง่ายมาจากไทยพาณิชย์อยู่ฝั่งซ้ายเมื่อเห็นนะครับ เสียนป้ายเพิ่นเลย
ของเด็กน้อย3 ร้อย
นะครับอ้าวแต่พี่น้องมีนี่ผู้ขานี่นะครับ แนว เป็นประโยชน์ก็เป็นกูแนวแหละผู้ขาอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่กันนะครับตากปลาบ่ต้องว่าเถ่าเอ้ยไปมึงกาเห็นมากินปลาเขาเด้อครับเนี่ย มาแรงวันบ่เขาบ่ตอม <coughs> พี่น้องบ่ไรก็ข้อแหง นะครับบอกตอนวันที่28ธันวาที่ผ่านมากันละกัน จนว่าหมดเลยแล้วก็วันที่11 มค 2564กันละกันผู้ขาโนจนเมื่อยแล้ว นะให้พี่น้องเมืองจักหน่อยก็แล้วกันผู้ขานี่คือบรรยากาศ นะครับพี่น้องเนี่ย จักหน่อยนะพอดีว่า ครับ นี่คือมาจากไทยพาณิชย์ผู้ขามาจาก ครับแยกไทยพาณิชย์สุวรรณภูมิมีหม่องเดียวผู้ขา ธนาคารไทยพาณิชย์มีที่เดียวในอำเภอสุวรรณภูมิหมดแล้วกันผู้ขาแยกมานี่นะครับนี่คือนะครับประมาณนี้ไปนี่ไปบ้านน้องมังผู้ขาน้องมังบ้านน้องตอ โพริงน้องเมกดอกไม้ไฟเงินผู้ขานี่ป้ายเพิ่นนะครับนี่อาทิครับกันเนาะครับผู้ขานี่ครับป้ายเพิ่นนะครับ ร้านน้องแนมการค้าทุกอย่าง20 บาทผู้ขายินดีต้อนรับก็แล้วกันนะครับเนาะเอา นี่คือ ครับเรื่องจริงภาพจริงครับ พี่น้องขอบคุณ พี่น้องสุหมองสุบอนก็แล้วกันเด้อนะครับขอบคุณ FC ทั่วประเทศขอบคุณและต่างประเทศขอบคุณพี่น้องนะครับปีใหม่2564อยู่ดีไม่แห้งทุกคนครับ คำแล้วครับเมื่อยแล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกคนร่ำรวยเด้อพวกข้าสวัสดีครับผม